พาหุงสหัสสมาปิเนมิตสาหุทานตังคิริเม
คิริเม ขรังอุทิตโครัตเสนมารังทานาทิตามาวิทินาชิตวามุนินโท พระจอมมุนีได้ชนะพระยามาร ผู้เนรมิตแขนมากตั้งพัน ถืออาวุธครบมือขี่ก็จะสารคิริเมขระ พร้อมด้วยเสนามานโอร้องก้องกึก ด้วยธรรมวิธีมีทานบารมีเป็นต้น ตานเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ ขอใจมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธ